เออให้มา
ไบอันใจเย็นไบอัน
ไปเข้าเลยเข้าเราเข้าแทงกันหนึ่งเข้าแทงกันหนึ่ง
ไบอันไบอันหลับ
จุดโดดมีลองนะพี่รอไปเข้าเลยเข้าบ้านเลย
พี่เข้าไปเล่นในบ้านนะ
ตายครับตายกำแพงตายกำแพงตาย
ตายหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง พี่ตายพี่ตายพี่ตาย สวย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 
เออ
โอ้ยตาย
เวสหลับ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 
กำแพงไม้กำแพงไม้
มันวิ่งมาทางพี่ละมันวิ่งมาทางพี่ละ สวยหมด อย่า
โอ้ตายเอ้ยแคนใหม่ไม่มีแคนใหม่วะพี่อ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่ไม่ออกไปเคลียร์กำแพงข้างหน้า พี่ปล่อยให้มันดันเข้ามาได้ไง
ตาย
กูโดนฟรีจัดเลย
ใช่ไหม
มันโดนไก่รุ่น
หน้าโพสหน้าโพสหน้าโพส
สองจะสองข้าวจัด
ทำมิ่งหมดไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ยเข้าโพสไปแล้วเข้าโพสไปแล้ว
เพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อนเพื่อนมานี่
โอ้โหเฮีย
สองกูหลับใน
เอ้ย Ma Fia วิ่งมามาอยู่ประตูหน้าโพส
วิ่งมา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  วิ่งมา
เอ้ยเต็นท์มีวิ่งไม่ได้
วิ่งมาวิ่งมาพี่ล็อกไว้อยู่มาล็อกพี่
เต็นท์มีวิ่งไม่ได้เฟีย
วิ่งมาวิ่งมา เด้
เต็นท์ทันนี่เข้าในโพสแล้ว
เดี๋ยว ยัดนะมาล็อกไว้
ไปแล้ว เฮ้ย ผมเฝ้าหน่อย เฝ้าหน่อยเฝ้าหน่อย
อะไรทำวิ่งหมดเอาไป ตรงไหนตรงไหน
อยู่ในห้องเนี่ย
ไป Ma Fia สร้างไม้สร้างไม้สร้างไม้ Ma Fia
เดี๋ยวกูเกือบตาย
ตายสร้างไม้ตาย ตาย
ไปทำใหม่ก็ได้ปะเล่นใหม่
เอ้ยเอาคนนั้นเอามา
เดี๋ยวเราทำไอ้นี่เลย เราทำ85เลย
อ๋อ กูรู้แล้วไอ้กูรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ตอนนี้กูกำลังสุด
กูไปทำพักฆ่าตัวตายไป
มันคอลินี่กูกำลังโชว์
แต่ตอนแรกอะ
กูกำลังออนโรสสับมิชิแกนฟลว์ซูเปอร์เฟลก็ได้ยังฟลว์พวกมึงเด็กน้อยยังไม่ทันโตชื่อมึงโนเนมึงเป็นใครกูไม่อ่านโนมึงปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าตอนนี้กูไม่พุ่ง Everybody พร้อมเพียงคงไม่ดาวพุ่ง But about me CP 1 6 2 3 you can feel my energy hot hot แต่เดี๋ยวมันนี้ล้นไฟเยอะดี too High to you I ain't fuck with you หลายคน say that shit นี่มันมีงูปีนี้ไม่ใช่2021แต่มันมีกูฮะ Hold up ตอนนี้กู growing up ตอนนี้กู grow up ไม่มีทาง go down ตอนนี้กู
ตายตัวปีนตายหน้าบ้านตัวเดียว Ma Fia เฮ้ยในบ้าน พี่เอ็มโอ้โหไม่ออกมา
แล้วมึงจะไปนอนแกงการ์ตูน one two check one two มึงยังไม่ทันกูถ้าอยากจะนำกูให้มึงเสิร์ชแล้วเปิดเพลงกูไปฟังดูให้มึงฟังกูดังพวกมึงอยากจะดังแต่พวกมึงยังทำแต่เหมือนกับพวกมึงนั้นเดินเดินกูนั้นรันทุกวันยัง trouble shit right here Big bad double shit right there 4 years out my 5 year left for the light 24/7 ยัง up all night Came with the ice bag for the bottom shout to his dead and naughty like just get set this is awesome go flow so high listen to me my turn ชื่อมึงอย่ามาขวางทางเดี๋ยวกูไปทางดาวคอวันในในตอนกูฮอตจัดมึงก็ตอนนี้มึงแรงสุดมึงโดนสั่งงูโทษทีแล้วไปโดนสมมึงไปเบาโลมันนี่ calling นี่กูกำลังโทร business shit นี่กูกำลังโอนรัวสัสสัสไม่ใช่การ flow super flex ก็ได้ยัง flow พวกมึงเด็กน้อยยังไม่ทันโตชื่อมึงโนเนี่ยมึงเป็นใครกูไม่อ่านโนมึงปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าตอนนี้กูไม่พุ่ง Everybody พร้อมเพียงก็ไม่ดาวรุ่ง But about me 4 3 1 6 2 3 you can feel my energy hot hot แต่เดี๋ยวมันนี่ลงไฟเยอะดี too hot for you I fuck with you หลายคน say that shit นี่มันปีงูปีนี้ไม่ใช่2021แต่เป็นปีงู hot hold up Switching to real แต่นี่ไม่ใช่นิวยอร์กมึงอยากชนะมึงชิลก่อนเดี๋ยวกูคิวก่อนเปิดไปพันจะเอาดอลลาร์บิลเพื่ออยากเป็นท็อปไทยอย่าไปบิลบอร์ดบิลบอร์ด Chasing all the bag มึงกูไปเสือลายปีนี้พวกกูมาพวกมึงจะเหลืออะไรโทษที่ช่วงนี้ที่กูนั้นเดือดไปแต่พวกที่ต้องมาอยู่พวกมึงเสืออะไร Next up complex on me you mess up Dance on the beat มึงอยู่ step up Flying to the top yes straight up For free see you already know ทำให้โชว์ flow แล้วมึง baby flow Better one on one กูให้มึงเต็มที่ going crazy one two three ready go One two three mic check 1 6 2 3 we about to run out the check next huh no diamonds on my necklace shooting with the flow ถ้ามึง hateless hey wait เห็นกูพุ่งพุ่งมึงก็ jealous ถ้ามึงหวังจะดังนะ are you serious are you idiot กลับไปกิน cereal ของมึงยังไม่มีเทียบเพราะว่ากูมึง genius ตอนนี้กูมาแรงสุดมาเดซันโวโทษทีเล่นแล้วไปหน่อยส่งมึงไปเปาโลมันนี่ calling นี่กูกำลังโทร business shit นี่กูกำลัง on โรสัสสัสไม่ใช่การ flow super flex ก็ได้ยัง flow พวกมึงเด็กน้อยยังไม่ทันโตชื่อมึงโนเนมึงเป็นใครกูไม่อ่านโนมึงปฏิเสธก็ไม่ได้ว่าตอนนี้กูไม่พุ่ง Everybody พร้อมเพียงคงไม่ดาวพุ่ง But about me 4 3 1 6 2 3 you can feel my energy hot hot แต่เดี๋ยวมันนี่ล้นไฟเยอะดี too High to you I fuck with you หลายคน say that shit นี่มันมีงูปีนี้ไม่ใช่2021แต่มันมีกูฮะ hold up
พี่ลง หมดปะ ตายตายตาย ตายเฮ้ยออกมาเก็บของตรงนี้หน่อย โอเค พี่ต๋องไปแล้ว พี่ต๋องไปเก็บของเลยพี่ต๋อง ตรงไหน ต้นไม้ไหน เดี๋ยวพี่ปีนให้
เหี้ยเมาขา
ขวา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  ด้านหลังด้านหลัง สวย
Yo, no slim shady แต่ถ้ามึงเสพดับเบิลและปีนี้พวกกูค่อนข้างมาแรงเพราะว่ามีแผนและบัตรทวิวหลักร้อยสักตอนนี้แสน sub แค่กู wanna rock hip hop อย่า put your hands up ที่ห้อยที่คอก็เพชรกูนี่ไม่ใช่เพชรมึงนี่ก็รู้กันอยู่ว่า old school พวกกูเซ็ตตึงพวกกูขึ้นชกเมื่อไหร่ไฟจะลุกลุกฟังกูทั้งหมดทั้งข้างนอกทั้งในคุกทุกโง่เพราะว่าพวกกูจัดจ้านแบบว่าหมูจัดไอ้เย็ดแม่เพชรแท้ไม่ต้องชุบสัตว์เอาเพชรที่พวกกูห้อยกันพวกกูแรปแบบสร้อยคำให้พวกมึงค่อยๆฟังมึงรู้กูร่อยนะสัตว์พวกพี่ขากูไม่ครบจับแม่งยกวงอยากระดับแบบจุดตึงสัตว์เป็นแค่ชุดโจรพวกมึงกำลังลุกลี้ตังไม่มีเริ่มลุกลนเป็นอย่างนี้กันทุกทีเลยแก๊งมึงเป็นกันทุกคนในสัตว์เอาเพลงพวกกูมันเชื้อร้ายแม่มึงไล่กับโฟลอันตรายแพร่เชื้อใครกับไข้หวัดทำแสลงยากเสียเวลาอย่าแสดงสัตว์เอาโฟลกูตุ้มตามทำมึงแตกเหมือนกับแมลงสาบเลยสัตว์ Hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. Everybody hit the flow, hit the flow, hit the flow. ถ้ามึงเหงามึงก็แหงนฟ้าดูแล้วก็เปิดเพลงกูแล้วมึงยกแขนค้างไว้เดี๋ยวกูพาพวกมึงโยกกันจนแขนล้าเอาแล้วถ้าพวกมึงจะเอาไอ้สักก็ put your hands up มีแค่แฟนไม่แกงไม่โฮคูพวกกูยืนโฟลบนเมฆไลกับโกคูกูไม่คุยถ้ามึงซุยแล้วยังขับเสพมีแต่ปรับเบสดังจนหูพวกมึงต้องอักเสบโว้เหมือนกับมนที่ถูกไล่พวกกูจับง่ายน้ำกระท่อมก็สูตรใต้ทำกันเองไม่ผูกค่ายพวกกูไม่มีสูตรช่วยอย่างพวกมึงอะพวกกูไม่ไปผูกด้วยเย็ดแม่มึงก็รู้ว่า old school พวกกูสุดใต้
พัก ชาแป๊บสปิดอยู่บนบาร์แรปแล้วมึงจะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวถ้ามึงมีเขียวเข้ามาดูดได้แต่ถ้ามึงจะมาทะลึ่งอะกูไม่ดูดด้วยไม่อยากให้มึงดีเบา
ตาย
ง่ายทำมันเหมือนกับมนที่ถูกไล่พวกแรปกันทุกวันจนพวกกูแม่งเป็นคนที่ถูกไหวแม่กูแม่งก็งงทำไมมึงหลุดเวอร์สรุปคือเนื้อที่ดูดมันไม่ใช่เป็ดแต่ว่ามึงดูดไฟ ในเพลงนี้โฟกูมาจับได้จับง่ายสัตว์มันเหมือนกับตอน
เฮ้ยเหลือตัวเดียวไอ้เหี้ยหลังเข้า
ก็เหลี่ยมอย่างมึงอะไม่ได้อ่านยากแต่ว่าเหลี่ยมพวกกูมันไม่มีทางที่มึงจะอ่านได้
มึงไม่มีทางจะอ่านได้ กูมากันสามคนมันเสือดำเสือใบมากันเสือฝ้าย กูบอกไปแล้วใหญ่กูบ้าคุยไรหน้าเหี้ยเย็ดแม่มึงเอากับกูเปล่าฮะใครๆก็รู้ว่ามึงไม่จริงใจถ้ามึงจะเล่นกับกูก็ไม่ใช่นัดเดียวหรอกที่จะยิงไปพวกกูเตรียมไล่ แต่มึงอย่ามาเกลียนมาก
ช่วยไอ้มันโดนไก่ยิงด้วย
หายไปจากทะเบียน
มันโดนไก่ยิงเข้าไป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 มันโดนไก่ยิงอยู่
ไม่ต้องสนิท
สวย
พี่ไก่บนตัวไม่อยากจะติดกับหง
ตายหมดไอ้เหี้ย
ศพมึงอะปล่อยให้เป็นกีนของสง กูทำให้ทุกคนขนาดหน้าเหมือนทหารพรานกูล่าเหยื่อกูเหมือนฉลามวานชลบุรีโปทุกคนในแก๊งกูเหมือนตลาดลาวแล้วกูไม่มีวันยอมให้คนในแก๊งกูขาดอากาศนาน
Hit the flow, flow. Everybody hit the flow.
เปีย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 ใจเย็นใจเย็นเปีย
Everybody hit the flow.
อย่าเข้านะเปียสองแกนนะสองแกน
Everybody hit the flow. Hit the flow.
เฮ้ยมันออกมาแล้วออกมาแล้วข้างนอกข้างนอก
ตายตายตายเก็บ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 เลยพี่เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
เฮ้ยทางปู่แม็กมาแล้ว ตายหนึ่ง โอ้โหไม่ตายตัวเดียว ตาย เฮ้ยมันถึกกันนะวะไอ้เหี้ย สวย
มึงควรสดับฟัง K มากับ C เพลงไปจัดจานตอนที่ K มากับ G ไม่ต้องกัดกันเพลงนี้ K มากับ C แล้วมันก็อยากจะดักทางเพราะว่า K มากับ G หนูสดับฟัง K มากับ C ครับเพลงไปจัดจานเพราะว่า K มากับ G นะไม่ต้องกัดกันเพลงนี้ K มากับ G กับ C กูทำกันปีต่อปีกูมากับ C ไม่ต้องดักฟังเนี่ยกู K6 มึงช่วยเฮนิดนึงสิถ้าเกิดรู้จักกันและพวกกูเดือดดานแบบสเตย์ฮีทจะไม่เททิ้งเพลงคลิปที่กูจัดทำในยามสงัดกูตวัดพิมพ์รามเสน่ห์ปลายจวักให้มึงตักชิมกัน ให้มึงสมัครเป็นแฟนคลับริมทางเป็นพยานตอนกูจับไม่สะบัดยิงคำสลัดแซดกับบองกูตัดแบดกับซองขณะแรปกับกลองและเป้าหมายกูไม่ใช่แบงก์กับทองกูไม่สนว่าใครจะโกงจะแพลตจะโอจะแทบโรกูมีแค่โรแกตอนกูจับนอนจับทุกบาทที่กูยังเบิร์กูทำให้เป็นละครสัตว์โลกกับชอบให้มึงมาลองหัดโลกบอสใส่ไมโครโฟแบบกอดก็ให้มึงคนสดับฟัง K มากับ C เรียนไปจัดจานตอนที่ K มากับ G ไม่ต้องกัดกันเพลงนี้ K มากับ C แล้วมึงก็อยากจะดักทางเพราะว่า K มากับ G สดับฟัง K มากับ C ครับเรียนไปจัดจานเพราะว่า K มากับ G นะไม่ต้องกัดกันเพลงนี้ K มากับ G กับ C กูทำกันปีต่อปีกูมากับ C
ไอ้โยจำภาพพวกกูแรปให้ติดตาคำกูอยู่บนโต๊ะกูวางมึงแวะไปหยิบมา
ไปนึง
จะฟังกูแนะนำให้ปิดตาเดี๋ยวภาพจำมันติดหัวตอนนี้กูแรปได้4บาร์และตอนนี้พวกกูมามึงหลีก
ลง
ทาง
เขาเลยพี่
เข้าสลิมเสพแรปฉีดยาฟังแค่นิดเดียวก็ติดแล้วเหมือนเสพยาถ้ามึงไม่อยากจะพลาดข่าวกด subscribe เพื่อติดตามแรปกูไล่ฆ่าถ้าหากว่าพวกมึงบิดงานนี่กูแรปไม่กี่บรรทัดมึงคารวะเป็นศิษย์อาจารย์แรปกูCEO แรปกูแม่งระดับประธานแรปกูแม่งดังไปทั่วแรปกูแม่งระดับตำนานพวกมึงลงแดงแรปกูเหมือนขายกัญชาแรปกูร่วมสมัยทำให้พวกมึงไม่อยากชลามากับ KC กูมาแรปประกาศสักดาแล้วมึงคนสดับฟังกู และกูได้เป็นศาสตรา
ควรจะจับฟังเคมากับ C เรไปจัดจานตอนที่เคมากับ G ไม่ต้องกัดกันเพลงนี้เคมากับ G แล้วมันก็อยากจะดักทางเพราะว่าเคมากับ G หนุ่มๆสดับฟังเคมากับ C ครับเรไปจัดจานเพราะว่าเคมากับ G นะไม่ต้องกัดกันเพลงนี้เคมากับ G กับ C กูทำกันปีต่อปีกูมากับ C กับ G
K to the 6 let the 2 P ครับสาวหลีมากับ G to the B O and the C to the H นั่นคือชุนเวนไม่ใช่เหยาหมิงเอาคำศัพท์จับมาฟลิปแบบลำบากตอนกูนั่งขัดสมาธิวางคำกับจังหวะอักขระขัดเกลาจนพวกมึงพึงประจักษ์อยากจะหัดลอกเลียนเขียนลามตามสลับเขาเรียกฟลิปตามจังหวะตามสเต็ปแบบว่าฟลิปสิบสละกูตวัดลายผู้กัน
เราหมดพี่หมด
ปาดและหัดซ้อมจนถนัดบนรหัสลับที่พวกมึงต้องสดับฟังกัน
ผมไม่หลับไอ้เหี้ยเฟียมันเจ็บมากเฟีย
จนมึงตาค้างตอนกูถุยคำแสลงสับจับฟลิปคำเหมือนกับแมลงนอนตะแคงแทงเข้าทะแยงทำมึงหูแตกนานทรมานภาพจะชอบไปอย่าคลิปอีโปรพวกกูคลาสสิกเย่และพวกกู go on the top พุ่งทะยานไปเฉียดฟ้าคำที่กู flow แม่งเล่นบนฟิลแม่งลืมทลายสายน้ำทำพวกมึงอ้าปากค้างกับคำแสลงที่พวกกูมีและจึงไม่แปลกที่ชลบุรีทั้งหมดเป็น M V
ตัวพี่เนาะ
Yeah
โว้คนได้
เอ้า
เก็บหมดอะไรเนี่ยในศพเนี่ยมึงมาเก็บดีหาเก็บเลย ยามันหมดกันหมดเลยเหรอ มันอยู่ลงรถมันอยู่ลงรถ
เร็วตัวเดียวมันไม่ลงกันด้วยตัวเดียวเร็ว
มันอยู่ฝั่งนู้นเฟีย
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
อยู่ฝั่งนู้นเฟีย
ทำได้ทำเลย เดี๋ยวยื้อพวกมันให้เดี๋ยวยื้อพวกมันให้
หลับ
เฮ้ยรีบ